สวัสดีพ่อเซียนเลี้ยงควายนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
งวดงวดที่แล้วเป็นยังไงพ่อในในช่องไม่มีเลยนะครับพ่อ
งวดงวดงวดที่แล้วผมส่งให้หัวหน้าอยู่ครับ
โอ้พ่อ
ที่ที่เลขที่เลขชุดมันนะครับ สามสิบตัวถึงประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ
อ๋อพ่อ พ่อส่งมาให้ผมเหรอ
ครับครับส่งส่ง้
โอ ยไม่ได้ดูแล้วพ่อ
ลูกให้ลูกให้ลูก ผมก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ ให้ลูกผมส่งให้เนาะที่ที่ไล่แบบ
โอ้
ที่เขียนว่าเบิกทรัพย์นะครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอพ่อ
ทั้งบนทั้งล่างครับ บนบนกับเขาล่างกับเขาหัวหน้าเบิ่งโลด
อื
มันมันแก้ไขบ่ได้หรอกตัวเลขเพราะว่าตัวเลขอยู่นำหัวหน้าอยู่แล้ว
ม โอ้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดดูยกอุ้ยเดี๋ยวรอบรอบหลังพ่อโทรบอกผมก่อนนะว่า
ครับ
พ่อส่งมาแล้วนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมีหลายอาจารย์ส่งมานะครับพ่อผมไม่รู้คนไหนเป็นคนไหน
ครับครับ แต่ว่าผม ให้ลูกพิมพ์ว่าไอ้คนคนเลี้ยงควายนะครับ
โอ
หัวหน้า
้
ก็ฮู้ว่าหลายหลายเนาะอาจสิบ่ได้อาจบ่ได้เบิ่งอิหยัง
ใช่ใช่ครับพ่อ
ผมก็บ่บ่กล้าโทรไปบอกผมย้านรบกวนอิหยังนะครับผมก็
อัน ไม่ไม่แล้วไม่เป็นไรครับไม่แล้วไม่เป็นไรครับรอบรอบหน้านี่ขอขออัดเสียงไปเลยนะพ่อเนาะไม่ต้องส่งให้ส่งส่งด้วยก็ได้แล้วก็อัดเสียงด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับอัดก็ได้อยู่ครับ ผมหุ่นย้านแต่ผู้ฟังผู้ได้ยินย้านเพิ่นรำคาญนำหยังผมนะค้รับผมก็
อืม โอ แล้วไม่เป็นไรหรอกครับผม
เว้าบ่ชัดบ่เจนเนาะผมลางเที่ยผมก็อยู่กับนี่นะก็ท้องที่แบบนี้
ถูกถูกมากี่งวดแล้วพ่อเนี่ย
โอ้ยมันมันถูกหลายนะหัวหน้ามัน มันเป็นสูตรที่ถูกอยู่แล้วครับจั่งใดก็ถูก
<coughs> โอ้
คือว่าเปอร์เซ็นต์ถูกนี่เปอร์เซ็นต์ถูก หลายหลายกว่าผิดครับ ถ้าเว้าไปก็สิเป็นเรื่องคุยเป็นขี้โม้ขี้คุยโอ้ผมไม่อยากบอกหัวหน้าผมว่าบ่ต้องเบิ่งบ่ต้องซื้อท่านซื้อก็ได้เลขผมอะ
อืม ก็คือให้ดูก่อนก็ได้นะพ่อเนาะ
เอาเบิ่งก่อนก็ได้ครับ ครับ เอาเอาเบิ่งก่อนก็ได้ครับถ้ามันเป็นจริงค่อยตามครับ ผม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 ก็บอกแค่นี้แหละเนาะ
เออ แต่ว่า
คันที่เว้าไปหลายก็คือเป็นหลาย
ครับแต่
แต่ว่าผมผมเชื่อว่าผมให้นี่ของดีๆอะครับของดีแท้ๆครับ
แต่ออกช่องนี้มันไม่ ครับ
ผมให้นี่ของดีแท้ๆเลย แต่ว่ามันต้องมันต้องคำนวณแบบงวดต่องวดนะครับงวดหมายถึงเลขออกเลยครับ
เออ
ผมคำคำคำนวณ
อื
แต่ครับ
ม
ก็ว่าแบบว่าได้เลขช้าเลขเร็วนี่ มันขึ้นอยู่แต่กับโอกาสเด้อครับ เพราะว่าผมอยู่กลางแจ้งนะครับ
ครับ
ผมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่กลางแจ้งถ้าแดดออกฝนตกนี่ฝนตกผมคือเฮ็ดบ่ได้นะครับฝนตกผมก็เฮ็ดบ่ได้แต่ว่าพวกพวกเครื่องมือผมพวกสมุดหนังสือนี่ผมพายอยู่ตลอดเลยครับ
โอ้ ขนาดนั้นเลยพ่อ
ผมผมพายตลอดเด้หัวหน้าผมผมเว้าต่อไฟเลยต่อต่อแสงเลย
ครับ
ผมเขียนอยู่ตลอด ผมคิดอยู่ตลอดเลยเพราะว่าช่วงคิดได้ ช่วงคิดได้ ถ้าบ่มีหมู่นี่มันก็สิบ่ได้เขียน ผมก็พายของผมตลอด
อืมชุดชุดนี้ใช่ใช่ชุดตลอดชีพไหมครับพ่อ
หัวหน้าบ่ต้องเว้าถึงเด้อบ่ต้อง <laughs> ตลอดชีพบ่ต้องเว้าถึงหรอกครับขอให้มันเข้าในงวดนั้นงวดนั้นครับ
มันเป็นยังไงพ่อ
ผมผมสิให้ขอให้มันเข้าในจริงในงวดนั้นน่ะ
อ๋อมันมันมัน
เป็นการถือเลยครับ
มันคนละสูตรกันใช่ไหมครับพ่อ
ครับคนคนคิดคนละอย่างกันครับ
โอ
แต่ว่าผ้มว่าดีแล้วนะครับหัวหน้านี่มันถือแล้วผมบ่บ่อยากให้พี่น้องผิดดอกครับ
ครับ
แต่ว่ามันกับประกันบ่ได้เนาะว่ามันสิถือทุกงวดเนาะแต่ว่าสมมุติสิบงวดนี่เลยจังไดก็เลยครึ่งครับเลยหากันไปเลยแท้
อืม
ถ้าว่าทุกงวดก็สิบ่ดีไปเนาะย้านแบบเที่ยมันผิดมันพลาดมีครับ
ครับ
มันผิดมันพลาดมีครับดีครับเลขเลขมันผิดพลาดมีดีครับ
อืม
เลขนี่มันออกมาแต่ละงวดนี่มันบ่คือกันเด้ครับที่เลขออกมาจับกันแต่ละงวดนี่ครับ
เอาแล้วแล้ววันนี้พ่อคำนวณหรือยังครับผม
เที่ยมันก็บังเฮาไว้นะครับ ไหนครับ
วันนี้พ่อคำนวณหรือยังครับ
ผมครับผมคำนวณอยู่ครับ
อืม
ผมคำนวณอยู่ที่ครับนี่
แต่ว่ามันยังไม่มั่นใจเหรอครับพ่อ
มันอยู่ครับ มันอยู่นี่
เอาอืม
ผมมันอยู่ที่นี่ แต่ว่ามันเป็นอันอันอันนี้เป็นบนอยู่นี่ มันมันมันมีบ่หลายหางนี่ครับเรียกงวดนี่
อืม โอ
มันเรื่องใดบ่คือหน่อยคือหน่อยโตแท้บุนี่
้ เอางวดงวดนี้มีไม่หลายหางเหรอครับพ่อ
ครับมีบ่หลายหางทอทอทุกเทียทุกเทียนี่มันสิมีเต็มเต็มชุดหนึงมันสิเต็มเต็มเลย
โอ
ชุดหนึงมั้นมันแบบว่าช่องหนึงนี่มันมันผมสิเฮ็ดเป็นสี่ล็อกนะครับสี่ล็อก
ครับ
สี่ล็อกนี่มันสิจับออกมาช่องหนึงมันสิได้ประมาณเก้าตัวนะครับ
อืม
เก้าตัวแต่ว่าบัดเฮามาตัดตัวซ้ำออกเด้ครับตัดตัวซ้ำมันสิเหลือจักตัวก็แล้วแต่แต่แต่งวดนั้นนะครับ
โอ้แต่แต่ว่า
ถ้ามีตัวซ้ำคือตัดออกนะครับ
แต่ว่าพ่อคำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับนี่ผมนี่ผมคำนวณไว้แล้ว แต่ว่าผมยังบ่ได้ตัดชัดเจนเด้ครับ
มันมันมีกี่หางพ่อ
มันมีอยู่ มันมันบ่หลายหางนะครับงวดนี้
ประมาณประมาณครับผมประมาณกี่หางนะ
ปกติถ้าถ้าเต็มเต็มเต็มครบมันเดี๋ยวแบบบ่ได้ตัดเนาะมันมีตัวซ้ำตัวหยังเนาะ
ครับ
มันก็สิมันเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่เก้าสี่เท่าไหร่
หืม
เก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบสองครับ
สามสิบหก
สามเก้าสี่สามหกติ
ไม่รู้
ครับครับนั่นแหละแบบนั้นแหละครับ แต่ว่ามันมันมันจะมีตัวซ้ำนี่ครับในในนี่มันจะมีตัวซ้ำกันมันก็ได้ตัดออกนะครับ
อ๋อ
มันก็สิลดลงนะครับ
ครับ
หมายถึงถ้าถ้ามันชุดที่มันเลขหลายนะครับ มันสิอยู่ประมาณนี้แหละครับ มันสิมีอยู่ประมาณนี้เลขครับ
วันวันนี้บอกได้ไหมครับพ่อ
แต่ว่าบนนี่มันมีหน่อยๆหนึ่งครับ
พ่อวันนี้บอกได้ไหมครับ
บอกได้นี่ครับ แต่ว่าบ่หลาย
มันมีกี่หางพ่อ
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
แต่ว่าบ่บ่ทันชัดเจนเด้ครับ
ครับครับครับเอาเอาชุดเต็มไปก่อนก็ได้พ่อ
บ่ทันได้ชัดเจนเด้ครับเลขล่างก็มีเลขล่างผมก็มีแล้วแต่ว่ายังยังยังบ่ทันชัดเจนเด้ให้ผมทวนอีกก่อน
ครับเอาบนก่อนก็ได้ครับพ่อ
ผลก่อนที่
ครับ
บนนะครับ
ครับ ชุดเน้นใช่ไหมครับพ่อเป็นเป็นเป็นชุดเด่นเหรอครับผม
ครับชุด ที่นี่นะ
มีมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้าแปดหกนี่ครับ
แปดห้า
มีอยู่แค่นี้ครับ
แปด
ที่ที่มีแปดครับ
หกแล้วแล้วตัวไหนอีกพ่อมีเด็ดเด็ดสองใช่ไหมทีนี้
ครับ ครับสอง
สองมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
สองหก
สองหก
สองสี่
สองสี่
สองห้า
สองห้า
สองศูนย์
สองศูนย์
สองหนึ่งสองเก้าครับ
สองหนึ่ง สองเก้า
ครับมีอยู่แค่นี้ครับ
อันนี้คือบนใช่ไหมพ่อ
ครับบนด้วยครับนี่บนด้วยครับ
อ
บ่ต้อืงบ่ต้องไปลงล่างเลยครับลงล่างต่างหากเลขเลขล่างก็ต่างหากนะครับ
ม แต่กลับด้วยเนาะ แต่กลับด้วย
ครับครับต้องกลับนะครับแต่กลับมันมันเป็นเลขกลับแค่นั้นแหละผมว่าแต่ว่าเฮาเฮาเฮาบ่ต้องไปเกี่ยวกับล่างเลยอยู่แต่บนเลยครับ
โอ้ อืมครับผมอันนี้อันนี้บนนะครับ
ครับถ้าบนก็คือบนล่างก็คือล่างแค่นั้นแค่อาจจะเป็นแค่กลับตัวแค่นั้นครับ
เดี๋ยว ครับแต่ส่วนชุดล่างนี่ให้พ่อคำนวณให้มันชัวร์ๆก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 
เดี๋ยวจะโทรสัมภาษณ์พ่ออีกทีนึงนะครับผม
ครับผมครับผม
เอาก่อนก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับผมขอบครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางของเซียนเลี้ยงควายนะครับครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเซียนเลี้ยงควายนะครับ เอฟ ซี ครับครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมเป็นชุดบนนะครับเป็นชุดบนนะครับผมครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับงวดที่ผ่านมาเอ่อพูดพ่อพูดออกช่องไม่ไม่เข้านะครับหลุดหลุดนะครับแต่ว่าพ่อบอกว่าพ่อได้ส่งมาให้อยู่นะครับแต่ทางช่องก็ไม่ได้ดูเนาะนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าก็มีหลายอาจารย์เนาะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเปิดดูอยู่ว่าของพ่อนะเข้าจริงไหมนะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ